เราเป็นดาราเราต้องกลัวแปลกๆไว้ เราเป็นดารานะ
เราเคารพ ฉันเคารพเอง
หายแล้ว เมื่อกี้กูเล่นไม่ดีปะวะ
สวัสดีแฟนเพจ The Showhopper ทุกคนนะคะ วันนี้รายการ The Showhopper TALK ของเราก็มาอยู่กันที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ ซึ่งพอเรามาอยู่ในบรรยากาศที่ไม่มีคนเลยแบบนี้ก็แอบวังเวงนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเข้ากับละครที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ กับละครเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีค่ะ กับการกลับมาครั้งที่ 3 นะคะ ของละครเวทีผีที่ทำให้คนไทยนี่ขนลุกกันทั้งประเทศมาหลายครั้งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับ 5 นักแสดงนำถึงเบื้องหลังการทำงานว่าเพราะอะไรเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีในเวอร์ชั่นนี้นะคะ ถึงเป็นสิ่งที่ห้ามพลาดสำหรับแฟนละครเวทีชาวไทยทุกคนนะคะ ก็ไปพบกับพวกเขาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนุ่น ศิรพันธ์นะคะ ก็รับบท พี่ดาวค่ะในเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีค่ะมีน้องสาวชื่อฝนค่ะ แล้วก็ในเรื่องเนี่ยเปิดมาก็คือฝนของเราก็ได้จากเราไป ก็ชวนพวกนี้เขามาเคารพ ศพฝนกันค่ะ
สวัสดีครับ ฟิล์ม ธนภัทรนะครับ รับบทเป็นเอกครับ เอกก็เป็น แฟนของฝนที่จากไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งคนที่ต้องจับตาดูไม่ให้คลาดสายตาว่าการเดินเข้ามาในฉากของเขาเขาเข้ามา แล้วมีพิรุธอะไรบ้าง
สวัสดีครับ ปีโป้ ณัชพัณณ์ครับผม รับบทเป็นเซนครับ ก็เป็น นักศึกษาปีหนึ่งครับผม บทน่าติดตามมากเหมือนกันครับใช่เราไม่สามารถพูดได้เยอะเลย แต่บอกเลยว่าตัวละครเซนเนี่ยเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆกับ เนื้อเรื่องในห้องน้ำครับผม
สวัสดีครับอัค อัครนิมิตชัยครับ รับบทเป็นแทนครับ เป็นแฟนเก่าฝน character ก็น่าสนใจและน่าติดตามเช่นกัน
สวัสดีครับผมตั้ม วราวุธครับ ผมรับบทเป็นจ่องครับไม่น่าติดตามครับแต่น่าจะติดใจ สองตัวคือคนแรกเป็นจ่องจ่องนี่ก็เป็นเพื่อนฝนที่จากไปส่วนอีกบทหนึ่งเล่นเป็นดีเจอ้นดีเจอ้นนี่เป็นพี่ เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของจ่องผีหลอก โดนผีหลอกเป็นอยู่หนึ่งในเรื่องเล่าของจ่องที่เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน
character เป็นไงครับ
character นี่ก็เป็นดีเจที่อารมณ์ดีครับผมเป็นดีเจที่รูปหล่อ นะครับหน้าตาดีที่สุดอะไรเงี้ยก็ซึ่งเขา
เล่นยากไหม
เล่นไม่ยากเลยจริงๆพี่บอยเขาก็หา cast อยู่ว่าจะเอาดีเจหน้าตาดีจากไหนดีวะเขาเด้งมาเป็นหน้าผมเลย
อีกแล้วเหรอ
เราเป็นดาราเราต้องกลัวแปลกๆไว้
เอ้า
เราเป็นดารานะ
เราเป็นคนเคารพนุ่นเชื่อแล้วนุ่นก็เคารพค่ะ
ผมเชื่อครับ เชื่อว่าเราอยู่กันคนละภพก็ดีแล้ว ครับผมเคารพเหมือนกันครับ
ครับผม ของโบก็เชื่อครับแต่ว่าไม่ลบหลู่เขาครับ รู้สึกว่าเราอยู่ร่วมกันได้อยู่กันได้แบบสันติ
แต่ว่าจริงๆก็คือส่วนตัวก็คือเชื่อเหมือนกันหมดครับ
เชื่
เชื่อว่ามีแต่ว่า
อมี แต่ไม่ลบหลู่
ใช่ไม่ลบหลู่ตามที่พี่นุ่นบอกเลยครับ
เล่นเนาะข้อแรกคือblocking เพราะว่าอย่างที่เห็นนะคะไฟในแต่ละจุดมีความหมายเพราะทุกๆการเคลื่อนไหวของตัวละครการฉายไฟหรือการแบบมีเสียง ต่างๆมีความหมายหมดเพื่อให้คุณผู้ชมอะค่ะดูแล้วเขาเข้าใจในสิ่งที่เราอยากสื่อสารดังนั้นมันเป็นความ challenge ของพวกเราด้วยค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้านักแสดงทุกคนผ่านตั้ม วราวุธได้ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วเบา
ฮะ
อันนี้เราต้องยกเครดิตให้กับทีมของเมืองไทยรัชดาลัยค่ะเพราะทีมเสียงเราต่อให้เรากระซิบอะค่ะ กระซิบด้วยความรู้ว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันเพียงแต่ว่าด้วยระบบเสียงระบบแสงระบบทุกอย่างอะทำให้แบบต่อให้คุณอยู่ข้างบนอยู่ไกลคุณจะได้รับพลังงานความกลัวความตื่นเต้นเหมือนกันหมด
มันแบบเดินสะดุดกันเองอะ
ขนาดเราซ้อมอยู่อะค่ะขนาดตัวนุ่นเองนุ่นซ้อมน้องๆซ้อมเงี้ยของปีโป้อะ
ใช่
พี่นั่งข้างหน้าเงี้ยสักแป๊บนึงพี่ลุกออกนะ
ทำไมอะมีคนมานั่งข้างๆ
ทำไมล่ะ
ก็กลัว
เหรอครับ
โอ้ยไม่มันแบบวังเวงวังเวงมันวังเวง
ฝากไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้เลยโอ้
ด้วย inner มันก็ต้องมากขึ้นด้วยมั้งครับ
จริงๆเออ
แบบมัน ไม่ได้หมายถึงว่าเล่นใหญ่ขึ้นนะพี่
เออ
มันหมายถึงว่าข้างในมันต้องมากขึ้นอ่ะคลื่นมันเลยต้องออกไป เยอะขึ้นความ
มันเป็นมิติ
ต่าง
4D ด้วยอ่ะเอาจริงๆมันจะเป็นมี
ใช่
mechanic หลายๆอย่างที่แบบคนดูรู้สึกว่าตัวเองไม่ว่าจะนั่งไกลใกล้แค่ไหนก็เหมือนนั่งแถวหน้าอยู่ดี
อ๋อชอบซีนเปิด
โอ้โห spoil เลย
ส่วนตัว ชอบซีนเปิด ส่วนตัวนะครับคือมันรู้สึกว่าพอเป็นซีนเปิดเนี่ยมันเป็น set up บรรยากาศของคนดูบรรยากาศของโรงละครด้วยแล้วพอเปิดด้วยภาพบ้านภาพโรงแล้วเป็นพี่นุ่นเดินออกมาอะไรเงี้ยเอาจริงแค่พี่นุ่นก็หลอนแล้วครับ
อ่ะ
อันนี้ก็เห็นด้วยครับ
นี่ขนลุกทุกอันที่พี่นุ่นเล่นเลยอะ
จริงๆอืม
ที่พี่นุ่นพูดที่เดินที่พูดที่ อะไรก็แล้วแต่อะ
หรือว่าบางทีมันคนสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็หลอนที่สุดมันอาจจะไม่ใช่แบบสิ่งลี้ลับก็ได้นะในเรื่องนี้
คือ
ใช่ไม่ใช่
อาจจะเป็นพี่นุ่นก็ได้นะ
ครับ
เอาไปโดนลุมอ่ะ เอาไปโดน
จริงๆพี่นุ่นเล่นน่ากลัวมากเลย
ไม่ด้วยบทพี่ดาวต้องเป็นคนแบบลึกลับ ด้วยความที่พื้นฐานเคยเล่นละครเวทีมาก่อนเนาะแต่ว่าเราก็มาเจอน้องๆใน production ใหม่ อันดับแรกที่ต้องประทับใจคือแบบเรา ตั้งใน checklist ตัวเองว่าอยากเล่นที่เมืองไทยรัชดาลัยแล้ววันแรกที่เราได้ขึ้นเวทีจริงๆอ่ะปกติเราซ้อมในห้องข้างล่างอะค่ะพอวันที่ได้ขึ้นเวทีแล้วลองซ้อมกับเวทีจริงมันแบบ มันขนลุกอะมันเหมือนแบบเราเคยแต่เป็นคุณผู้ชมอะแล้วพอวันหนึ่งอยู่บนเวทีแล้วมันขนลุกรู้สึกอิ่มเอมมีพลังแต่นอกเหนือจากความประทับใจตัวเองคือแบบ เนี่ยนุ่นอยู่กับน้องๆผู้ชายอ่ะอย่าฟ้องเลยอ่ะคุณผู้ชมพลังงานแต่ละคนคือแบบเยอะมากแล้วก็
ดีๆทั้งนั้น
พลังงานบวกเหรอ
ดีๆทั้งนั้น
อย่างนั้น
พลังพร้อมบวกทุกคนเลย
บวกเหรอ
<laughs> แล้วก็แกล้งเก่งมากแล้วก็เห็นอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็จะมีมุมในการแบบปล่อยของ เราเห็นเขาสนุกสนุกอย่างเงี้ยแต่เวลาอยู่บน stage โปรดจับตาตั้มอะไร
ผมเป็นครั้งแรกสำหรับละครเวทีเลยผมก็รู้สึกว่าแบบ เราเป็นน้องใหม่มากแต่ว่าพอเราได้เข้ามาทำงานจริงๆอะตั้งแต่วันแรกเลยเรารู้สึกว่าทุกคนมีความตั้งใจแล้วก็ ของที่แบบมาปล่อยกันเต็มที่ตั้งแต่วัน read through เลยอะ
อืม
เราก็รู้สึกถึงความเป็นมืออาชีพตั้งแต่วันแรกที่แบบ แค่ read through ยังไม่ได้เริ่มซ้อมกันเลยอะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยทีมนี้ดีจังแล้วเราก็รู้สึกว่า ถ้ามันเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ผมว่ามันน่าจะเป็น อีกหนึ่ง perfect team ที่แบบ ทุกคนใฝ่หา
สิ่งที่โป้ประทับใจนะครับเมื่อก็เหมือนพี่ฟิล์มแหละที่ว่ารู้ว่าทุกคนตั้งใจกันมากๆ แล้วก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกของโป้เองด้วย happy ที่ทุกคนแบบทำงานกันเป็นทีมจริง ๆ แบบรับฟังกันแบบทุกความเห็นแล้วมาปรับใช้กันจริง ๆ รู้สึกว่าแบบ เรารักกันมากๆครับผม
ทุกคนว่าเอาจริงดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ cast นี้
อืม
แล้วเจอกันคืออย่างพี่นุ่นก็เคยทำงานด้วยกันมาแล้ว อย่างฟิล์มก็เห็นมาสักพักใหญ่ๆแต่พอได้ทำงานด้วยกับทุกคนแล้วเรารู้สึกว่า ทุกคนมีแต่พลังดีๆส่งออกมาครับเวลาเข้าซีนด้วยกันหรือเวลาเข้าฉากด้วยกัน แล้วมันต้องเต็มที่กันทุกคนอ่ะเราก็เห็นทุกคนใส่ใจแล้วก็ตั้งใจทำงานกันจริงๆแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่ cast นี้มันมีทั้งน้องจ๊ะจ๋าน้องมิน
อืม
อืม
เจฟบอยออฟต่างๆคือทุกคนที่อยู่ใน cast เรื่องเล่าคืนเฝ้าผีผมว่าตั้งใจแล้วก็อยากให้งานมันออกมาดีมากๆทุกคนครับ
นี่คือเรื่องที่ผมแบบขนลุกที่สุดในการ read through ครั้งแรกเลยอะแล้วก็ได้นั่งดูทุกคนเล่นแล้วผมว่าชิบหายแล้ว เมื่อกี้กูเล่นไว้ดีปะวะน้ำตามาเล่นใส่อารมณ์กันแบบปึ้งปังปึ้งมาทั้งที่ถือบทแต่เหมือนอ่านบทกันมาแล้ว 4-5 วันอะมันทำให้ ทุกคน มีพลังที่จะ up พากันขึ้นไปว่าไม่ได้กราฟมันจะมาตกที่เราไม่ได้แล้ว เรารู้สึกอย่างนั้นทุกคนก็เลย up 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 ขึ้นไปเราอยากจะทำเรื่องนี้ให้ไปสุด
ขอฝากละครเวทีเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ จริงๆก็นักแสดงคุณภาพไม่ได้มีแค่ 5 คนนี้นะครับ ยังมีนักแสดงคนอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจ๊ะจ๋าจะเป็นมินพี่ออฟวอยหรือเจฟก็ตามนะครับ แล้วก็เป่าๆด้วยก็ จะบอกว่าทีมนี้คือ perfect team มาก พวกเราตั้งใจทำงาน แล้วก็เชื่อว่าความสุขจากการทำงานของพวกเราเนี่ย จะส่งถึงคุณผู้ชมทุกคนอย่างแน่นอน ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ซื้อบัตรได้แล้วนะครับ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ ละครเวทีของพวกเราจะเปิดม่านการแสดงวันแรกนะครับ ตั้งแต่วันที่ 6 มีนาไปจนถึงวันที่ 23 มีนานะครับ ก็อยากให้ทุกคนมา สัมผัสประสบการณ์ความหลอน ความสนุก แล้วก็ความตลกจากตั้ม วราวุธนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับผม
ดีใจใช่ไหม เพื่อนสนิทมากันครบเลย
ที่โบราณเขาบอกไว้ว่า คนที่ตายจะกลับมาใน3 วัน 7 วันน่ะ
น้องเคยเจอเหรอ
พี่อยาก
นี่พวกเราต้องอยู่ในนี้กันทั้งคืนเลยเหรอวะ
แต่ในนี้มีผีจริงๆนะครับ พวกคุณไม่เคยได้ยินตำนานของห้องน้ำห้องนี้เหรอครับ
ใครมันเป็นคนตั้งกฎกติกาว่าผีมันจะกลับมาใน3 วัน 7 วัน วันแรกมันก็กลับมาได้
นี่สรุปว่ามีใครรู้บ้าง ว่าฝนเป็นอะไรตาย
มึงเป็นแฟนฝน มึงไม่รู้ได้ไง
เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้เอง
ใครฆ่าฝน
ฟังเรื่องนี้ก่อนสิ
ไม่ฟังแล้วพี่จะเล่าเรื่องผี
ฉันบอกให้ฟัง มีใครไม่เชื่อเรื่องผี เล่ามา